ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็กำลังจะออกบ้านนะ ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ จะไปหมาย ไร่หวานสนิทนะครับ จะไปลองดูนะว่า จะมีตัวไหมเพราะว่าปกติเนี่ย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยช่วงนี้จะเริ่มกินแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีข่าวอะไรนะ ไม่มีข่าวว่าคนได้ปลาหรอกแต่ผมแค่อยากจะไปเช็คเฉยๆไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ คิดถึงนะหมายนั้นก็สวยเหมือนกัน แล้วก็มีสัตว์ใหญ่มีปลานิลให้ลุ้นเหมือนกันนะครับ ไปรอลุ้นกันดู ตามรับชมครับ ตอนนี้ก็นั่งรอมาสักพักนะครับ ก็ เงียบนะ แต่มีอาการอยู่สายหย่อนเบาๆนะครับ แต่ยังไม่มี ดึงหรือกดหรืออะไรแรงๆเนี่ยยังไม่มี แต่ปลาขึ้นดีนะครับไม่รู้ปลาอะไรเนาะดูดูไม่ออก นี่ก็เราๆแปดโมงละตีเบ็ดไปตั้งแต่ หกโมง นิดๆนะครับไม้แรก เดี๋ยวสักแปดโมงครึ่งครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบหนึ่ง จริงๆมันน่าจะเข้ามั้งนะหมายดิ สวยมาก ปลาก็ขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไอ้น้ำที่มันขึ้นมาเร็วหรือเปล่านะนี่นี่ผมไม่แน่ใจ พี่ๆที่เขา อยู่ที่นี่นะเขาบอกว่า น้ำเนี่ยมันลงไปถึงหลักเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะจะเห็นหลักกลางน้ำอยู่นะครับ ลงไปถึงหลักเลย แล้วมันก็เพิ่งขึ้นมาได้ ไม่นานนี้นะครับไม่กี่อาทิตย์เองนะมันขึ้นเร็วมากนะฝนมันตกหนักนะครับ ผมมาที่นี่ พื้นเปียกอะไรเปียกหมดเลยนะเหมือนก็ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อวานอะไรเงี้ยนะครับ แต่ที่บ้านผมไม่ตกนะครับบ้านผมกับที่นี่ห่างกันไม่เยอะประมาณสิบ สิบเกือบยี่สิบโลนะประมาณนั้น ที่นี่มันจะเป็นแบบเป็นภูเขา น้ำที่ไหลมาเติมก็จะมีทั้งน้ำฝนแล้วก็ มีน้ำน้ำจากภูเขานิดหน่อยนะครับ ลงมาเติมตลอด รอลุ้นกันดูครับ ก็ตกมาได้สักพักแล้วนะผมเปลี่ยนเหยื่อไปรอบที่รอบที่สองแล้วนะครับ ประมาณสิบโมงครึ่ง ก็ยังเงียบอยู่ครับยังไม่ได้ตัวเลยยังไม่ได้แต้มเลยไม่มีอาการกดแรงๆดึงแรงๆเลย เดี๋ยวว่าจะเล่นเป็น ศูนย์จุดสาม ครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวมารอลุ้นดูว่าถ้าใส่ ศูนย์จุดสาม เนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยจะมีตัวไหม วันนี้น่าจะยากนะดูแต่อากาศดีนะ รอติดตามรับชมกันครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสาม นะ กำลังไล่ไล่ตัดเปลี่ยนอยู่นะครับ กำลังไล่ตัดเปลี่ยนใส่ ศูนย์จุดสาม นะความเล็กของมันนะครับ เล็กมากนะ มารอลุ้นดู ศูนย์จุดสาม จะทำงานไหม ก็ตอนนี้ผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหูไม่กินเลยนะครับกินแบบ กินเบาๆมีสายหย่อนแล้วก็เงียบไปเลยนะครับแค่ สองสาม ครั้งเองนะเดี๋ยวผมกะว่าผมจะไป หลังปั๊มดูนะครับแถวบ้านว่าจะมีตัวไหมนะครับไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่าถ้าลงได้เนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปต่อนะครับแต่ถ้าลงไม่ได้เดี๋ยวก็ไปปิดคลิปที่นู่นแล้วกันแต่ตอนนี้ขอรีบขับรถก่อนเวลาตอนนี้อยู่ประมาณบ่ายโมงห้าสิบแล้วนะครับมีเวลาตกที่หลังปั๊มถ้าได้ตกนะก็สักสาม สองสามชั่วโมงผมว่าที่นั่นน่ะน่าจะมีตัวเดี๋ยวไปรอลุ้นกันดูแล้วกันเดี๋ยวขอขับรถก่อน มาครับ แป๊บเดียวนะกินเลยไม้เดียว ลงให้สองคันนี้นะ โอ้โห เยอะ มาแล้วครับอีกตัวนึงโอ้โหตัวเล็กมาก ตัวนี้ หมุนทะลุสลายมาเลย
ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วนะครับแต่ผมก็คงจะเก็บของ แล้วก็พอแล้วนะกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่แต่ว่าหลังปั๊มเนี่ยกินจัดมากเดี๋ยวจะหาเวลากลับมาซ้ำดูนะครับแล้วก็ยังมีปลานิลไซส์สวยๆอยู่นะแต่ว่าไม่ใหญ่มากประมาณสักสี่ตัวโลห้าตัวโลประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลูกเกิดมันเยอะนะครับเราก็เดี๋ยวใส่โฟมเป็นเล็กๆอะไรเงี้ยน่าจะได้เล่นอยู่แล้วก็เอาสปิวมาตกใส่เกี่ยวไส้เดือนเนี่ยมันจะคัดไซส์ได้นะครับสำหรับไม้หลังปั๊มเดี๋ยวผมว่าผมจะมาซ้ำแหละเดี๋ยวเรามีโอกาสก่อนเวลาว่างเราถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน อาจจะไม่มีผลงานให้ชมนะคลิปนี้ขอโทษด้วยจริงๆนะครับบ๊ายบาย